อีกแล้วนะครับ ตอนกลางคืนก็ยังน่ารักเหมือนเดิมอ้วน อ้วนแท็กหน่อยเด้
แท็กแท็ก
อ้วนโอ้ยอ้วนบอกโอ้อะไรนี่คนจะรับจะนอนมากวนกันอยู่ได้ จับตีนหน่อยอ้วนจับจับจับอ๋อนั่นนะอย่ามากวน
โอ้ยรำคาญ
ไอ้บักนี่กวนทำไม
รำคาญแล้วไปแล้วหนีแล้ว
รำคาญละหันตูดใส่ละ
หนีแล้วว่าทางนี้
ดูหันตูดใส่ อ้วนอ้วนขอจับหางหน่อยนะอ้วน อ้วนโอ้ อ้วนโอ้ อ้วนอ้วนอ้วน สวัสดีมนุษย์
มันหนีแล้วมันหนี
โอ้กวนทำไมวะบักนี่ บักนัดจะกวนทำไมดูบักนัดกวนทำไม
คือมันรำคาญนะจริง
โอ้ คุณกำลังจะรับจะนอนเนี่ยมาเตาะอยู่นั่นนะ
ๆแล้วจะเอามือไปล้วงอะไร
อ๋อ นอนตรงนี้ก็ได้โอ้ยมีอะไรให้ล่วงบ้างนี่ โอ้ ยังคันแขว คันแขวเฮ้ย อ้วน ไม่อ้วนนะเขาเรียกอยู่ดีกินดี อ้วนแท็กหน่อยก่อนไป แท็กมืออ้วน แท็กมืออันนะโอ้ นั่นนั่นนะโอ้ อ้วน อ้วน ว่าจังไดว่าจังไดคนจะนอนว่าจังได <laughs> ดูมันเหยียดมือออกมา มีอะไรให้จับบ้างเนี่ยมีอะไรให้จับบ้างจับมือมาสิ อะดุกดิกดุกดิกดุกดิกหน่อยอะดุกดิกดุกดิกหน่อยอะดุกดิกดุกดิกหน่อยอะนั่นนั่นนะ เจียกระโหลกเจียหัวเจียหัว จับหูหน่อยจับหูหน่อย
เคิร์ฟเคิร์ฟ
เริ่มชอบ
อุ้ยเคิร์ฟเคิร์ฟจะหูเคิร์ฟ
อุ้ยอุ้ยอย่านะอย่านะอ้วนงับนะอ้วนงับนะ อย่าแย่แรดคูนอ้วนบอกอย่าแย่แรดคูน อ้วน โอ้รับนะอ้วน
เคลิ้มเคลิ้ม
ดูโอ้ดูท่าดูท่าไม่ธรรมดาดูเหยียดขาด้วย นี่เหยียดขาข้างบนนี่คือไอ้จ่อยนะครับ ไอ้จ่อยนี่หลับอยู่ข้างบน จ่อย
เออมันนอนอ้าขา
จ่อย นี่คือเราจะมาดูไข่ไอ้อ้วน
ใช่เลย
อ้วนโชว์ไข่เหรอ
แต่อุ้งเท้าเขานิ่มมากเลย
ใช่ อุ้งเท้ามันนิ่มนะครับ
นางแบบ
นี่คือโชว์เท้าของน้องอ้วนอุ้ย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 นั่นมาจับเท้าคนจะนอนนะ
มันจะนอนจริงๆนะเธอ
บักปอบ มันคงจะรับจริงแล้วกวนได้นี่ กวนอยู่ได้ตอนเช้าเล่นเยอะแล้ว โอเคเราก็สำรวจอ้วนพอแค่นี้นะครับให้อ้วนหลับนะ บ๊ายบายอ้วนเจอกัน บ๊ายบาย
ตัวนี้ออกแล้ว
บ๊ายบายจอย เฮ้ยก่อนจะไปเรามาดูคาบิบาร่านะครับ คาบิบาร่าออกมากินตอนกลางคืน
อ๋อแสดงว่าเป็นสัตว์กลางคืนหรือเปล่า
ใช่
ใช่กลางวันมันก็อยู่ในถ้ำ
มันทั้งกลางวันและแต่กลางวันมันอยู่ในถ้ำแต่ว่า
เขาให้เอากำมังมันจะเหมือนในถ้ำ
ในสารคดีอ่ะมันออกมาหากินตอนกลางคืนมันก็มากินตอนเช้าด้วยนะ แต่อย่างว่าแหละพวกนี้มันออกมาหากินตอนกลางคืนมากกว่า
มันไม่ใช่ประเทศมันนะมันชอบอยู่เขาว่าถ้ามันที่เอาเป็นกำมังเพราะกำมังมันมืดกว่าหรือเปล่า
ใช่มันมืดถูกไง
แล้วเขาถึงเอาซ้อนสองอันเลยอ่ะ
ใช่ ไอ้พวกนี้มันเหมือนหนูไงมันชอบออกกินตอนกลางคืน คาบี เราจะไปดูด้าคาบิบาร่าใกล้ๆกันนะครับตอนนี้มันหันตูดให้เรา
โอ้ย
มาดูกันนะครับ คาบีคาบีคาบี จะมาอยู่นี่ไม่ต้องเป็นอาหารของงูอนาคอนดาแล้วนะ ในธรรมชาติมันคืออาหารของเจ้างูอนาคอนดานะครับ
นางนิ่งมากนะตานาง
ใช่แล้ว คาบีคาบี โอเคครับจากกันแค่นี้ครับบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายน้องกระต่าย